สวัสดีครับผมแซมไอสกุล จากบริษัท ProColor วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนิดนึงนะครับ ก็เรื่องของเรื่องก็ เผอิญลูกสาวผมเนี่ย ก็ มีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่อนข้างดีแล้วก็เพิ่งกลับจากเป็นเด็กแลกเปลี่ยนเพิ่งกลับจากอเมริกา แล้วก็ก็เห็นเด็กอเมริกาเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมี มีงานมีการทำเพื่อที่จะหารายได้พิเศษ ซึ่งลูกสาวผมเองก็ มาบอกผมว่าอยากจะเป็นไปเป็นครูสอนภาษาจีนตามโรงเรียนสอนภาษาโรงเรียนกวดวิชาโรงเรียนอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ถ้าอยากจะไปเป็นครูสอนภาษาจีนแล้วได้ชั่วโมงค่าสอนเนี่ยไม่ไม่กี่ร้อยบาทอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็บอกเอางี้แล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊า จ้างหนูก็แล้วกันให้หนูเนี่ยไปเป็นครูสอนภาษาจีน นะครับ แต่เงื่อนไขนะครับก็คือเราจะให้ลูกสาวผมเนี่ยไปสอนให้ฟรีให้กับคนที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศผมเนี่ย เผอิญผมเองก็เดินเดินผ่านไปเนี่ยก็เห็นห้องสมุดเพื่อประชาชนเนี่ยนะครับของของเขตห้วยขวางนะครับ นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆออฟฟิศผมนี่เอง นะครับแล้วก็มีห้อง มีห้องหับแบบมิดชิดสวยงามทีเดียวเลย นะครับก็สามารถบรรจุคนได้ประมาณสักสิบสองคน นะครับซึ่งก็ กำลังดีนะครับก็ผมก็คิดว่าจะให้ลูกสาวผมเนี่ยไปสอนภาษาจีน ฟรีให้กับ เด็กๆนะครับประมาณสักป ห้า ป หกอะไรทำนองนี้นะครับ ให้ได้มาเรียนภาษาจีนกัน นะครับ ก็เป็นหนึ่งในความคิดของผมนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับก็เดี๋ยวผมลองประเมินดูว่าจะได้รับการตอบรับ ดีมากน้อยสักขนาดไหนจาก จากเด็กนักเรียนแถวๆนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่จบนะครับจริงๆก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการนะครับก็ พอคิดโครงการนี้ได้แล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะ มีอีกสักหนึ่งโครงการเกี่ยวกับการถ่ายภาพ ด้วยกล้องดิจิทัลซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ก็อาจจะเกินความสามารถผมไปสักนิดนึงแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับใครที่มีเวลาว่างแล้วก็ มีบ้านช่องห้องหับที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศผมเนี่ยก็ อยากจะชวนมาร่วมเป็นวิทยากรร่วมนะครับมาเป็นพี่เลี้ยง คอยที่จะให้ความรู้กับ กับคนในวันสัมมนาในวันนั้นทางทางผมเองเนี่ยกับน้องๆทีมงาน ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยมีความถนัดในการใช้กล้องคอมแพคขนาดเล็กนะครับ ก็ลองดูนะครับนี่ก็เป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์ต่อไปนะครับที่ผมอยากจะทำให้กับชุมชน นะครับก็อยากจะคืนกำไรให้กับสังคมนะครับ ก็เป็นการคืนที่เรียกว่าเราไม่ได้หวังผลตอบแทนนะครับเพราะคนเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่ไม่ได้เป็นคนที่ มีความรู้เรื่องการถ่ายรูปแล้วเนี่ยจะต้องมาซื้อไฟแฟลชที่บริษัท ProColor เนี่ยไม่ใช่นะครับ เราเองเราก็ทำทำอะไรก็ได้นะครับ ที่เราทำแล้วเราสุขสุขกายสบายใจครับ ก็ที่จะคืนให้กับสังคมนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าใครที่มีจิตอาสาแล้วก็มีแนวคิดคล้ายๆกับทางบริษัท ProColor นะครับ ก็กริ้งกลาง โทรมาคุยกับเราได้นะครับ เชิญชวนนะครับ ขอบคุณมากครับ